สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศพบจบแดนตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้โยโย่ก็ได้บอกกับพี่ใหญ่เป้ยเป้ยไปว่าข้ารู้แล้วว่าเจ้ากำลังตามหาใคร แต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่ได้อยู่ที่บ่อน้ำแข็งอาคีหยินหยางแห่งนี้ ชื่อของเขาก็คือจักรพรรดิเงินคราม ซึ่งเป็นตัวตนสูงสุดของเผ่าย่าเงินครามนะครับ จากนั้นโยโย่ก็ยังได้กล่าวต่อไปว่า วิญญาณยุทธของคนรักของเจ้า คงจะเป็นย่าเงินครามสินะ นางถูกพิษข้าก็จะช่วยถอนพิษ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังต้องใช้จักรพรรดิเงินคราม เพื่อปลุกพลังสายเลือดของนางให้ตื่นขึ้นมานะครับ เพราะไม่อย่างนั้นพลังชีวิตของนางก็จะค่อยๆ สลายหายไปพร้อมกับพิษร้าย และก็จะตายลงในที่สุด พี่ใหญ่เป้ยเป้ยที่ได้ยินดังนั้น จึงได้รีบถามโยโย่ทันทีว่า ท่านพอจะทราบที่อยู่ของจักรพรรดิเงินครามหรือไม่ ทางด้านโยโย่จึงได้เล่าต่อไปอีกว่าจักรพรรดิเงินครามก็คือผู้สูงส่งที่สุดของบรรดาย่าเงินครามในทวีปโต้หลัว ในยุคหนึ่งก็จะมีจักรพรรดิเงินครามได้เพียงหนึ่งเดียว และเมื่อหมื่นปีก่อน มารดาของเทพสมุทรถังซานก็คือจักรพรรดิเงินครามในยุคนั้น แต่เมื่อถังซานกลายเป็นเทพ จักรพรรดิเงินครามก็ได้สลายหายไป และหลังจากนั้นใครสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิเงินคราม โยโย่ก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้โยโย่ก็ยังได้มอบโอสถทิพย์ที่เกิดจากเกสรของเขา มีสรรพคุณเหมือนกับตัวเขา และสามารถรักษาพิษได้ทุกชนิดให้กับพี่ใหญ่เป้ยเป้ย แล้วโยโย่ก็ยังย้ำกับเป้ยเป้ยต่อไปอีกว่า คนรักของเจ้าถูกพิษจากวิญญาณยุทธ หากใช้โอสถทิพย์ของข้าถอนพิษแล้ว เจ้าจะต้องรีบหาจักรพรรดิเงินคราม มารักษาวิญญาณยุทธของนางโดยด่วน ไม่อย่างนั้นพลังชีวิตของนางก็จะลดลงเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ทางด้านพี่ใหญ่เป้ยเป้ยที่ได้ยินดังนั้น จึงได้กล่าวขอบคุณ และถ้าหากการถอนพิษพบอุปสรรค เขาก็จะกลับมาหาโยโย่อีกครั้งนะครับ แล้วพวกเขาก็ขอตัวออกเดินทาง แต่ทว่าในขณะที่พวกเขาหันหลังกลับย่าเสียนปิงแปดแฉกก็ได้ปรากฏตัวออกมา และก็ขอไปกับฮั่วหวีเฮ่าเพราะเขาก็อยากเป็นเหมือนเทพีหิมะ ที่หลอมรวมเป็นวิญญาณยุทธกลับฮั่วหวีเฮ่านะครับฮั่วหวีเฮ่าที่ได้ยินดังนั้น ก็ได้เริ่มร่ายคาถาทำพิธีกรรมเชื่อมวิญญาณทันที และในขณะที่พิธีกรรมดำเนินไป ย่าเสียนปิงแปดแฉกก็ได้เล่าให้กับฮั่วหวีเฮ่าฟังว่า เดิมทีข้าก็อยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยว โลกกว้างใหญ่หาได้เกี่ยวข้องกับข้าไม่ ดังนั้นข้าจึงอยากเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์ เพื่อออกไปดูโลกภายนอกข้าถึงขนาดอยากไปแดนเทพ เพื่อชมวิวทิวทัศน์เหนือหมู่เมฆข้าเชื่อมาตลอดว่าตัวข้าเองทำได้ จนกระทั่งวันนั้นที่ข้าได้เห็นว่าเจ้ามีสุดยอดพลังน้ำแข็ง แต่กลับดื่มน้ำพุหยางเพลิงอัคคีที่มีคุณสมบัติตรงข้ามกับตัวเองโดยไม่ลังเลข้าจึงเข้าใจทันทีว่าเจ้าก็คือคนที่ทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อให้สำเร็จได้ แต่ข้ากลับไม่มีความเด็ดเดี่ยวเช่นนั้น เพราะฉะนั้นข้าจึงตัดสินใจอย่างลับๆ ว่าเมื่อเจ้ากลับมาครั้งหน้าข้าจะขอติดตามเจ้าเพื่อออกไปดูโลกภายนอกนั่นเองนะครับ ฮั่วหวีเฮาที่ได้ฟังเรื่องราวก็ได้ขอขอบคุณย่าเสียนปิงที่ไว้ใจในตัวเขานะครับและขอให้เชื่อเขาว่าอนาคตจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและเพียงไม่นานพิธีกรรมก็ได้จบลงจนพี่ใหญ่เป้ยเป้ยก็ต้องแปลกใจที่น้องเล็กของเขาได้รับวงแหวนวิญญาณแสนปีมาเพิ่มสองวงพร้อมกับกระดูกวิญญาณหนึ่งชิ้นจากย่าเสียนปิงแปดแฉกแล้วพี่ใหญ่เป้ยเป้ยก็ได้แสดงความยินดีกับฮั่วหวีเฮาที่ตอนนี้วิญญาณยุทธทั้งสองของเขาก็ได้มีวงแหวนวิญญาณครบเจ็ดวงแล้วนะครับหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ออกเดินทางทันทีแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างทางฮั่วหวีเฮาก็ได้ขอแยกตัวไปหาตงเอ๋อนะครับส่วนทางด้านพี่ใหญ่เป้ยเป้ยก็ได้เข้าใจและไม่ว่าฮั่วหวีเฮาจะเลือกทางไหนเขากับสำนักถังก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับฮั่วหวีเฮาเสมอนะครับแล้วพอพูดจบพวกเขาก็แยกกันเดินทางต่อไป และเพียงไม่นานฮั่วหวีเฮาก็ได้มาถึงที่หน้าสำนักเฮาเทียนและก็ปรากฏว่ามีบรรดาลูกศิษย์ของสำนักเฮาเทียนมากมายมาขวางเขาเอาไว้พร้อมกับไล่ให้ฮั่วหวีเฮากลับไปเพราะพวกเขาต่างก็ได้คิดว่าฮั่วหวีเฮาก็คือต้นเหตุที่ทำให้นายน้อยตงเอ๋อของพวกเขาได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับทางด้านฮั่วหวีเฮาที่เห็นดังนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณแสนปีของเขาออกมาและจะเข้าไปพบตงเอ๋อให้ได้นะครับแต่ทว่าทันใดนั้นลุงหนิวกับลุงไท่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วทั้งสองก็ได้ไล่ฮั่วหวีเฮาให้กลับไปเช่นเดียวกันทางด้านฮั่วหวีเฮาที่ได้ยินดังนั้นจึงได้พูดขึ้นว่าเป็นเขาเองที่ปกป้องตงเอ๋อไม่ได้นะครับและถ้าลุงหนิวกับลุงไท่จะลงโทษเขายังไงเขาก็จะยอมขอเพียงแค่เขาได้พบกับตงเอ๋อนะครับทางด้านลุงไท่ที่ได้ยินฮั่วหวีเฮายืนยันเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับทันทีว่าได้สิเช่นนั้นก็เอาชนะข้าให้ได้ก่อนเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้ามีความสามารถพอที่จะปกป้องนางได้ฮั่วหวีเฮาได้ยินดังนั้นจึงได้เงียบไปครู่หนึ่งนะครับแต่ในขณะที่ลุงไท่หันหลังกลับฮั่วหวีเฮาก็ตอบตกลงลุงไท่จึงได้พูดขึ้นว่าเจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้อย่างนั้นหรือฮั่วหวีเฮาจึงได้ตอบกลับไปว่าแม้พลังจะต่างกันมากเพียงใดแต่ขอเพียงได้พบตงเอ๋อเขาก็จะสู้จนสุดกำลังนะครับและพอพูดจบฮั่ววี่ห้าวก็ได้เปิดใช้งานกายแท้วิญญาณยุทธเนตรแห่งอาซูล่าออกมาทันทีเลยนะครับลุงไท่ที่ได้สัมผัสดูดีๆก็ได้พบว่าวงแหวนวิญญาณที่หกของฮั่ววี่ห้าวนั้นก็ได้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งโชคชะตานะครับจากนั้นลุงไท่ก็ได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณของเขาออกมาซึ่งก็ประกอบไปด้วยแปดดำหนึ่งแดงจนฮั่ววี่ห้าวที่ได้เห็นก็ต้องตกใจนะครับจากนั้นลุงไท่ก็ได้กระโดดโจมตีใส่ทางด้านฮั่ววี่ห้าวอย่างรุนแรงแต่ฮั่ววี่ห้าวก็หลบออกมาได้ทันนะครับลุงไท่ที่เห็นดังนั้นก็ได้กระโดดโจมตีใส่ฮั่ววี่ห้าวจนกระเด็นไปไกลแต่ทว่าในขณะที่ลุงไท่กระโดดตามมาอีกครั้งฮั่ววี่ห้าวก็รีบเปิดใช้งานความสามารถเนตรแห่งอาซูล่าร่วมกับโจมตีทางจิตโจมตีสวนกลับไปจนลุงไท่ที่โดนการโจมตีนี้เข้าไปก็ถึงกับชะงักทันทีเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามพอลุงไท่ตั้งสติได้ก็กระโดดโจมตีใส่ฮั่ววี่ห้าวอย่างรวดเร็วทางด้านฮั่ววี่ห้าวจึงได้เปิดใช้ทักษะที่หกโศกอนาตกรรมแห่งโชคชะตาโจมตีเช่นเดียวกันจึงทำให้ทางด้านลุงไท่หยุดไปชั่วขณะหนึ่งแล้วก็กระเด็นกลับไป ฮั่ววี่เฮ่าที่เห็นดังนั้น จึงได้กระโดดเข้าไปโจมตีในระยะประชิด แต่ก็ถูกหมัดลุงไท่จนเขากระเด็นกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นลุงไท่ก็ได้กระโดดโจมตีด้วยอุกาบาตจำนวนมาก ทางด้านฮั่ววี่เฮ่าที่เห็นสถานการณ์ ก็ได้เปิดใช้ทักษะกระดูกส่วนหัวแห่งโชคชะตา คลื่นวิญญาณระเบิด โจมตีโดนลุงไท่แบบเต็มๆจนกระเด็นกลับไป แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ลุงไท่พยายามจะทำลายทักษะโจมตีวิญญาณของฮั่ววี่เฮ่าอยู่นั้น ทางด้านฮั่ววี่เฮ่าก็ไม่รอช้า รีบเปิดใช้ทักษะกระดูกส่วนหัวแห่งโชคชะตา การพิพากษาแห่งโชคชะตา โจมตีซ้ำเข้าไปอีกครั้ง แต่ทว่าก็เป็นเวลาเดียวกันที่ลุงไท่หลุดออกมาได้นะครับ เขาจึงรีบสวนการโจมตีของฮั่ววี่เฮ่ากลับไป ส่วนทางด้านฮั่ววี่เฮ่าที่เห็นดังนั้น ก็ได้ใช้หมัดคะนึงเหมันรับการโจมตีเอาไว้ จึงทำให้ฮั่ววี่เฮ่ากระเด็นไปไกลและก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ จากนั้นฮั่ววี่เฮ่าก็ได้เปิดใช้งานจิตวิญญาณของย่าเสวียนปิงแปดแฉก และด้วยทักษะหลอมรวมพลังของย่าเสวียนปิงแปดแฉก จึงทำให้พลังของฮั่ววี่เฮ่าฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็ว จนลุงหนิวที่เห็นสถานการณ์ก็ตกใจไม่น้อยนะครับ จากนั้นฮั่ววี่เฮ่าก็ไม่รอช้า รีบเปิดใช้ทักษะดาบของจักรพรรดิเทพีหิมะ พร้อมกับดาบทวินเหมันโจมตีใส่ทางด้านลุงไทแต่ทว่าลุงไทก็สามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้อย่างง่ายดายแล้วก็เปิดใช้ทักษะที่ เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธออกมานะครับฮั่ววี่เฮ่าที่ได้เห็นดังนั้น ก็ได้โจมตีด้วยดาบขนาดใหญ่ใส่ลุงไทอีกครั้งเช่นเดียวกัน แต่ทางด้านลุงไทก็ยังสามารถรับการโจมตีนั่นเอาไว้อย่างง่ายดายเหมือนเดิม แล้วก็โจมตีกลับไปจนฮั่ววี่เฮ่ากระเด็นไปไกลอีกครั้งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเทพีหิมะก็ได้ปรากฏตัวออกมา แล้วก็ใช้ฝ่ามือจักรพรรดิหนาวเหน็บไร้หิมะโจมตีลุงไท่ทันที และในขณะที่ลุงไท่กำลังรับฝ่ามืออยู่นั้นฮั่ววี่เฮ่าก็ได้ใช้ฝ่ามือเฮ่าตงโจมตีย้ำเข้าไปอีกทีนะครับ ทางด้านลุงไท่ที่โดนการโจมตีอย่างหนัก ก็ได้เปิดใช้ทักษะที่ หก กายแท้อมตะออกมา แล้วก็กระโดดโจมตีใส่ฮั่ววี่เฮ่าทันทีเลยนะครับ ทางด้านฮั่ววี่เฮ่าที่กระเด็นกลับไป ก็ได้เปิดใช้กายแท้วิญญาณยุทธจักรพรรดิน้ำแข็งจุติออกมา รับการโจมตีของลุงไท่เอาไว้ แต่ก็ถูกทำลายเหมือนอย่างเคยนะครับ จากนั้นฮั่ววี่เฮ่าก็ใช้ทักษะจักรพรรดิหิมะ เหมันทรนง รับการโจมตีของลุงไท่เอาไว้อีกครั้ง แต่ก็ยังโดนลุงไท่ทำลายอีกครั้งเช่นเดียวกัน จนท้ายที่สุด ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจะเข้าประทะกันอย่างรุนแรง ลุงหนิวที่ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ก็รีบกระโดดขัดขวางการโจมตีของทั้งสองเอาไว้ทันทีเลยนะครับ และหลังจากการต่อสู้จบลง ลุงหนิวที่ได้เห็นเงาของตงเอ๋อในกระบวนท่าของฮั่ววี่เฮ่าจึงได้สอบถามนะครับ ทางด้านฮั่ววี่เฮ่าก็ได้ตอบกลับไปว่า หลังจากที่สูญเสียตงเอ๋อไป เขาก็เก็บตัวฝึกฝน จนสามารถสร้างหนึ่งหมัดหนึ่งกระบี่หนึ่งฝ่ามือ แล้วก็รวมกันเป็นสามสุดยอดแห่งเฮ่าตง แล้ววันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาใช้มันร่วมกับเทพีหิมะนั่นเองนะครับ จากนั้นลุงหนิวก็ได้อธิบายต่อไปอีกว่า เมื่อครู่นี้ไททานใช้พลังวิญญาณไปถึง สาม ส่วน แต่เจ้ากลับสามารถต่อสู้กับเขาได้ถึงขนาดนี้ อนาคตของเจ้าช่างไร้ขีดจำกัดจริง ๆ และพวกเขาก็เข้าไปภายในสำนักนะครับ และพอมาถึงด้านในลุงหนิวกับลุงไทพวกเขาก็ได้เชื่อแล้วนะครับว่าฮั่ววี่เฮ่านั้นจะสามารถปกป้องตงเอ๋อได้ นอกจากนี้ลุงหนิวก็ยังได้บอกกับฮั่ววี่เฮ่าอีกว่า ตอนนี้ตงเอ๋อไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อของนางได้ฝากจดหมายเกี่ยวกับวิธีรักษาอาการของนางอย่างละเอียดฉบับหนึ่งมาที่นี่ และหลังจากที่ได้รับยาตงเอ๋อก็ได้ฟื้นขึ้นมาจริง ๆ แต่หลังจากที่ฟื้นนางก็ลืมเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้ รวมถึงเจ้าด้วย และตอนนี้นางได้กลับไปใช้ชื่อเดิม ที่สำคัญ ตอนนี้นางหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ทางด้านฮั่ววีเฮ่าที่ได้ยินดังนั้น เขาก็ได้แสดงความดีใจออกมานะครับ และไม่ว่านางจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่านางจะเป็นใคร ไม่ว่านางจะจำเขาได้หรือไม่ เขาก็จะตามหานางให้พบ แล้วก็จะฟื้นความทรงจำของนางกลับมาให้ได้นะครับ และหลังจากพูดจบฮั่ววีเฮ่าก็ได้ขอตัวออกเดินทางทันทีเลยนะครับ ต่อมาฮั่ววีเฮ่าก็ได้แวะมาที่หลุมศพของแม่ของเขานะครับ แต่พอเขาได้มาเห็นก็ต้องตกใจ เพราะว่าตอนนี้ที่ป้ายหลุมศพก็ได้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ให้เป็นสุสานที่สวยงามแล้วนั่นเองนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ